พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดโปรดเกศเชษฐาราม ที่จังหวัดสมุทรปราการ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel วัดโปรดเกศเชษฐารามเป็นพระอารามหลวง ตำบลทรงขนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ วัดนี้ได้ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง ผู้สร้างก็คือ พระยาเพชรพิชัยหรือเกต ต้นสกุลเกตทัต และสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่สาม เข้ามาในวัดแล้วเราก็จะพาคุณผู้ชม พาไปชมในพระอุโบสถกันนะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากวัดอื่นๆ ก็คือภายในอุโบสถจะไม่มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง แต่ว่าข้างในนั้นมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ภายในอุโบสถนี้นะคะ ก็มีพระประธานที่ท่านมีพระนามว่า พระพุทธชินนาถศาสดา ซึ่งก็มีความหมายว่า พระศาสดาที่ทรงเป็นที่พึ่ง โดยในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทรงพระราชทานนามนี้ให้ และด้านหน้าของพระประธานก็มีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรและก็ปางห้ามญาติ โอ้โห ช่างงดงามตระการตาจริงๆนะคะคุณผู้ชม และที่บอกว่าในพระอุโบสถจะมีลักษณะแตกต่างจากที่อื่นก็คือ ด้านหลังของพระพุทธรูปนะคะ จะเจาะผนังเป็นช่องลึกทรงสูง ด้านในจะเป็นปูนปั้น อัครสาวกเป็นแบบลอยตัว และผนังอีกสามด้านนะคะ ก็ยังมีการเจาะช่องกำแพง และมีภาพวาดของพระพุทธสาวก ภิกษุภิกษุณีไว้ในแต่ละช่องนั้น แต่เมื่อย้อนไปเมื่อร้อยปีที่ผ่านมานะคะ พระอุโบสถหลังนี้นะคะ ก็เป็นพระอุโบสถที่ก่ออิฐถือปูนแบบธรรมดา ผนังฉาบด้วยปูนเรียบนะคะ และพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ก็เกิดรอยร้าวที่ผนังนะคะ จึงได้มีการสำรวจแล้วก็พบว่าว่ามีการเจาะผนังทำเป็นช่องลึกเข้าไปในผนังนะคะ แต่ก็ไม่มีใครทราบสาเหตุชัดเจนนะคะว่าทำไมภาพจิตรกรรมจึงได้ถูกซ่อนเอาไว้ ส่วนภายนอกพระอุโบสถนะคะ ก็จะเป็นลักษณะไม่มีช่อฟ้าใบละกา หน้าบันมีศิลปะปูนปั้นแบบเครือเถา ประดับเครื่องรายคา คุณผู้ชมมาที่ย่านพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ก็จะเห็นวัดพุทธรามันซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งถือได้ว่าวัดโปรดเกศเชษฐาราม เป็นวัดไทยพุทธเพียงวัดเดียวที่อยู่ท่ามกลางวัฒนธรรมมอญและวัดพุทธรามัน อำเภอพระประแดงนั้นเดิมทีมีชื่อว่าเมืองนครเขื่อนขันธ์เป็นเมืองหน้าด่านของปากแม่น้ำเจ้าพระยา และประชากรของคนที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวรามัญหรือชาวมอญที่อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในแผ่นดินไทยเป็นเวลาช้านาน โดยมีข้อมูลว่าในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ก็ได้มีชาวมอญได้อพยพมาที่นี่นะคะ และพระองค์ก็ได้พระราชทานที่ดินให้ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน อยู่ที่เมืองนนทบุรีตั้งแต่ปากเกร็ดจนถึงปทุมธานี แล้วในสมัยรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีพวกมอญอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอีกเป็นจำนวนมาก พระองค์ก็ได้ทรงสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์แล้วให้ชาวมอญจากปทุมธานีเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่ แล้วเราก็มาถึงที่พระวิหารแล้วนะคะ พระวิหารที่นี่ก็จะมีลักษณะการก่อสร้างและสถาปัตยกรรมเช่นเดียวกันกับพระอุโบสถนะคะ ภายในวิหารนี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธไสยญาตินะคะ คุณผู้ชมเราเข้าไปไหว้กันดีกว่านะคะ โอ้โห ช่างงดงามตระการตามากๆเลยนะคะ พระพุทธไสยญาตินั้นก็จะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง ก็มีความยาวตลอดจากพระรัศมีจนถึงพระบาท สิบหก วาสองศอกนะคะ คุณผู้ชม แต่ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้างนะคะ แต่ได้กล่าวไว้ว่าพระพุทธไสยญาติองค์นี้นะคะ เป็นต้นแบบของการหล่อพระพุทธไสยญาติที่วัดโพด้วยนะคะ และที่นี่นะคะก็มีพระมณฑปกลางน้ำตั้งอยู่กลางสระน้ำ เป็นพระมหาเจดีย์ย่อมุมไม้ยี่สิบ ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบดอกบัวเก้าชั้น ข้างในก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองสร้างด้วยศิลาแลง และก็มีพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในนี้นะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ